สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ในระยะนี้นะครับเดือน 2 เดือน 3 เดือนที่จะถึงนี้เนี่ย ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันของทีมชาติไทยชุดต่างๆ U ต่างๆ รวมทั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย มีหลายทัวร์นาเมนต์ครับ สิ่งแรกที่เราจะได้ชมนะฮะทัวร์นาเมนต์แรกที่เราจะได้ชมก็คือทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน ของทีมชาติไทยชุด U20 นะครับ แล้วก็ถัดไป ในเดือน กันยายนนะครับเราจะได้ชมการแข่งขัน ฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ทั้งนัดเหย้าและนัดเยือน นะครับ แล้วก็ถัดไป เราจะได้ชมการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ นะครับใน เดือนตุลาคมต้นเดือน นะครับและช่วงปลายเดือน นะครับตุลาคมเนี่ย เราจะได้ชมการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ของทีมชาติไทยชุด U17 ปีซึ่งทำผลงานได้ดีมากๆครับที่อินโดนีเซียที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นนะครับช่วงนี้ทัวร์นาเมนต์ สำคัญสำคัญของทีมชาติไทยเราชุดต่างๆเนี่ย มีเยอะนะครับอยู่ในระดับชุกชุม <laughs> ผมใช้คำนี้เลย นะครับ ก็เราก็ทยอยพูดกันนะฮะพูดกัน วันนี้เรื่องหนึ่งวันนี้เรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมจะขอเน้น เรื่อง U20 ปีเป็นพิเศษ นะครับที่จะชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน19 ปีที่อินโดนีเซียเนี่ย ซึ่งจะเริ่มคิกออฟกันในวันที่ 17 กรกฎาคม แล้วก็ทีมชาติไทยเราจะมีโปรแกรมทำการแข่งขันนัดแรกในวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับพบกับทีมชาติสิงคโปร์ ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญ สำหรับทีม U20 ของเรานะครับซึ่ง รวมตัวนะครับได้รับการดูแลจากทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดยท่านประธานเนวินชิดชอบนะครับดูแลทีมนี้ ดูแลมานานแล้วครับ ดูแลมาหลายเดือนแล้วก็มีการ สับเปลี่ยนโค้ชไปถึง 3 คนนะคนนี้คนที่ 4 นะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่เตรียมงาน เตรียมทีมมาค่อนข้างจะนานนะครับ สำหรับโค้ชปัจจุบันก็คือเอเมอร์สันเปเรรานะครับโค้ชชาวบราซิล โดยมีผู้จัดการทีมคือ คุณ ชนชนกชิดชอบนะครับเป็นผู้จัดการทีม สำหรับความพิเศษของทีมนี้นะครับ ก็ เด่นๆเลยนะฮะ เรามีตัวผู้เล่นนะฮะที่เป็น ลูกครึ่งที่มีฝีเท้าจัดจ้านนะครับโดยเฉพาะศูนย์หน้าเนี่ย นะครับ เคแลนธนดรไรอันนะครับ จากพอร์ตเวล FC ในทีมใน ลีกทูอังกฤษนะครับ ก็เป็น ศูนย์หน้ารูปร่างสูงใหญ่นะครับ สูงเกือบ 2 เมตรนะฮะ190 กว่า แล้วเรายังมี ลูคัสฟิลิปเทเลสนะครับจากสโมสรบอสตัน ยูไนเต็ด แล้วก็โจนาธาน ดูเชนี่นะครับโจนานาธานนะครับดูเชนี่ ก็ทั้ง 3 คนนี้ก็สังกัดอยู่ ตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็สังกัดอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งนะครับตัวผู้เล่นที่ ว่านี้นะครับ เราอาจจะยังไม่เคยเห็นฝีเท้านะครับแล้วก็ เราอาจจะยังไม่ คุ้นชินกับนักเตะเหล่านี้นักซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยนะครับ เพราะว่าทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะเก็บตัว ทีมนี้เงียบนะครับค่อนข้างที่จะ ซุ่มซ้อมกันอย่างหนักนะครับ แล้วก็ตัวเด่นๆของทีมชาติไทยที่เป็นคนไทยเด็กไทยเราก็คือธนกิจโชติเมืองปักเนี่ยเป็น นักเตะที่อายุน้อยนะครับแต่มีคุณสมบัติคือเขาสามารถเล่นทีมชุดใหญ่ ได้นะครับสามารถ ลงทำการแข่งขันกับทีมชุดใหญ่ได้เลย ซึ่งมีฝีเท้าจัดจ้านอีกคนหนึ่งครับ ก็ ชุดนี้นะครับจุดเด่นเนี่ยผมบอกไว้เลยครับศูนย์หน้าเราเด่นมาก แล้วมีการเล่นที่ค่อนข้างจะดุดัน การเตรียมทีมครั้งนี้นะครับ เป็นการเตรียมทีมที่ เราไม่ค่อยได้เห็นฝีเท้า นะครับ แต่ผลงานในการอุ่นเครื่องนะ เขาสามารถไปชนะอินโดนีเซียได้ถึงบ้าน2-1ครับ และสามารถเสมอทีมชั้นนำของเอเชีย ต้องบอกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าทีมเยาวชน ของอุซเบกิสถานเนี่ยไม่ธรรมดาครับ สามารถเสมอได้นะครับ1-1นี่เป็นผลงานของทีมนี้นะครับ แล้วก็จะมีการฟิตซ้อมอย่างต่อเนื่องด้วยกฎวินัยที่เข้มข้น ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ พิสูจน์คุณภาพ นักเตะนะครับที่มีการเก็บตัวอย่างเข้มข้นมาในระยะเวลาที่พอสมควร และเป็นทีมชาติที่ทางสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยนะครับโดยท่านประธานเนี่ย หมายมั่นปั้นมือนะครับที่จะให้ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมแห่งความหวังอีกทีมหนึ่งของทีมชาติไทย หลังจากที่เราเห็นทีม U17 นะครับ สร้างปรากฏการณ์โดดเด่น นะครับในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้ว แล้วก็ ความจริงนะฮะ ทีมชาติไทยชุดยูต่างๆเนี่ย ที่เราเห็นมาเนี่ย ก็จะมีทีม U16 แล้วครับ U16 U17 ถัดขึ้นมาหน่อยก็เป็น U20 U19 เนี่ย ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือ ก่อนที่จะถึงทีมชาติไทยก็คือU23 นะครับ ซึ่งประเด็นปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย ทีม U23 เนี่ยเป็นทีมที่คาบเกี่ยวนะฮะที่กำลังจะขึ้นไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ จะเห็นทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาในการชิงแชมป์ชาติเอเชีย U23 เนี่ย ทีมชาติไทยเราไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ ครั้งที่ผ่านมาเราดึงเอราวันกาเนเย่มาช่วยนะ ถ้าท่านจำได้ ปัญหาก็คือตัวผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับได้มาไม่ครบ นะครับแน่นอนครับ U23 เรามีคุณภาพ เพราะว่าหลายๆตัวใน U23 ของเราเป็นตัวหลักเป็นแกนหลักในทีมไทยลีก ซึ่งเป็นทีมชั้นนำ ของไทยลีกเราทั้งนั้นเลย U23 เราเนี่ยไปไม่ครบทีมครับ นี่คือประเด็นปัญหาก็คือ นักเตะในระดับเยาวชนเนี่ยสูงสุดคือ U23 เนี่ย ส่วนหนึ่งนะฮะที่ฝีเท้าจัดจ้านเนี่ยจะกลายเป็นกำลังหลักของทีมไทยลีก นะครับดังนั้นนะฮะสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยจึงมีความคิดนะครับที่จะจัดลีก U23 ขึ้น นะฮะเพื่ออะไรบางอย่างนะครับเพื่อ ความลงตัวอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่า U23 นี่สำคัญมากในการส่งต่อขึ้นไปยัง โค้ชมาซาดะอิชิในทีมชาติชุดใหญ่นะครับ จะเห็นได้ว่าปัญหาเกิดขึ้นกับ U23 ส่วน U20 นะฮะกับ U17 เนี่ย มีปัญหาน้อย เพราะว่านักเตะเหล่านี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นเป็นตัวหลักนะฮะกับทีมลีกอาชีพ ซึ่งเราจะมองข้ามลีกอาชีพไม่ได้เลยเพราะว่าลีกอาชีพเนี่ยเป็นลีกที่สร้างเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมชาติ ชุดใหญ่นะครับและเสริมกระดูกนะครับให้กับ นักเตะ U23 ที่มีฝีเท้าจัดจ้านเนี่ย ธรรมดาครับถ้าเกิด ไทยลีกหรือว่าทีมลีกเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างช่วงสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงปลายฤดูกาล ที่กำลังเก็บคะแนนเพื่อจะ ชิงแชมป์นะครับหรือว่า หนีการตกชั้นอย่างนี้ฮะหรือมีบอลถ้วย นะครับหรือมีทัวร์นาเมนต์ สำคัญสำคัญนะบอลถ้วย ในระดับอาเซียนเอเชียนะฮะ นักเตะเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมทีม U23 ได้ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วทัวร์นาเมนต์ นะครับบางทัวร์นาเมนต์ของ U23 เนี่ยจะไม่ใช่ ในลักษณะ FIFA Day นะครับ มันเป็นทัวร์นาเมนต์ในระดับเยาวชนนะฮะยังไม่ถึงขั้นถ้าเป็นทีมชาติยังไงก็ต้องปล่อยครับ ยังไงก็ต้องปล่อยตัวให้ทีมชาติไทย ซึ่งทีมชุดใหญ่จะไม่มีปัญหา แต่ทีมที่มีปัญหาที่สุดคือ U23 นะครับ นี่นะครับเป็นประเด็นของมัน นะครับแต่ทีนี้นะครับถ้าเรามามองดูทีม U20 ซึ่งนะฮะทางสโมสรบุรีรัมย์เนี่ย ส่วนหนึ่งนะฮะในทีม U20 นี้ก็เป็นนักเตะบุรีรัมย์ นะครับหลายคนเลย นะครับเยอะเลย แล้วก็มีนักเตะที่ทาง ท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์เนี่ย ตั้งใจปั้นเต็มที่ นะครับเพราะว่าจะมีหลายอย่างนะมันมีส่วนเกี่ยวพันกับทีมชุดใหญ่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุพนัทเหมือนตาสุประโชคสารชาติ แม้กระทั่งเกี่ยวกับโค้ชมาซาดะอิชิ หลายเรื่องหลายราวครับที่บุรีรัมย์เนี่ยพยายามเกื้อหนุน สมาคมฟุตบอลประเทศไทยแล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ถือได้ว่าเป็นเส้นเลือดหลักเส้นเลือดหนึ่งของทีมชาติไทยเราเลยนะครับ นี่เป็นคุณูปการนะฮะที่ไม่ได้ประกาศออกเป็นทางการ แต่ในฐานะนะฮะตำแหน่งที่ปรึกษาทีมชาติไทย แล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆมาให้ทีมชาติไทยเสมอเนี่ย นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะฮะทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะท่านประธานสโมสรมาณที่นี้ด้วย เพราะว่าสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะในวงการฟุตบอลไทยเนี่ย ส่วนหนึ่งนะฮะส่วนใหญ่เลยก็เกิดจาก คุณูปการเหล่านี้นะครับจากทางบุรีรัมย์ อันนี้เราต้องมาคุยกันนะครับว่ามันเป็นความจริง เพราะว่าทางสโมสรเนี่ย ได้เสียสละได้เกื้อหนุนทีมชาติไทย มาเยอะจริงๆอันนี้เราต้องยอมรับ แล้วก็ทีม U20 ชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมแห่งอนาคต นะครับที่ทางสโมสรเนี่ย นะครับ ได้มีเป้าหมายนะ ถึงขั้นว่ามีโอกาสที่จะไปบอลโลกได้ก็ต้องไปครับ นี่คือหลักการเลยนะฮะของทีมชุดนี้ แต่ทีนี้นะฮะ ส่วนทีม U17 เนี่ย นะครับ ซึ่งไปทำการแข่งขันมาเนี่ย ก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม U17 ปีก็มีเป้าหมายไปฟุตบอลโลกเหมือนกันครับ โดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ เอเชียนะครับในรอบคัดเลือกที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดทีมชาติไทยเราสามารถผ่านเข้ารอบไปได้นะซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาเท่าที่ผมดูแล้วนะครับ ไปแข่งขันรอบสุดท้ายนะครับ ที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ย ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเราไปรอบ16ทีมสุดท้ายได้ และสามารถเป็น1ใน8นะทีมท็อปของเอเชียเนี่ย ทีม U17 ทีมนี้จะไปฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน17ปีได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมแห่งความหวังอีกทีมหนึ่ง ซึ่งสมาคมฟุตบอลประเทศไทยก็กะว่าจะเก็บตัวและทำทีมนะครับ U17 ทีมนี้ให้มีอนาคตถึงฟุตบอลโลกแน่นอน ดังนั้นนะครับเป้าหมายของทีมชาติไทยในแต่ละ U ตอนนี้ โดยเฉพาะ U17 กับ U20 เนี่ยเป็นเป้าหมายที่ไม่ธรรมดาครับ เป็นเป้าหมายที่ไม่ธรรมดาเราเห็นฟอร์ม U17 ไปแล้วต่อไปเราจะเห็นฟอร์ม U20 ครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่สำหรับ U23 เนี่ย นะครับหลังจากที่โค้ชระนะหมดวาระไป ก็รอแต่งตั้งตำแหน่งโค้ชคนใหม่ขึ้นมานะครับว่าจะเป็นใครจะเป็นโค้ชญี่ปุ่นหรือโค้ชไทย เราก็รอดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ U23 เนี่ย คิดว่านะครับครั้งต่อไปในการชิงแชมป์ชาติเอเชีย นะครับหรือทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเนี่ยในปีหน้านะ U23 ตอนนี้ยังไม่มีโปรแกรมแข่งขันเนี่ย คิดว่าทางสมาคมจะวางแผน นะครับให้ U23 เนี่ย ไปทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียและระดับโลกเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันต้องฟอร์มทีมกันใหม่ครับ นักเตะหลายๆคนใน U23 นะครับในยุคที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราไม่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันชิงแชมป์ชาติเอเชียที่ผ่านมาเนี่ย นะครับก็อาจจะเลื่อนชั้นขึ้นไปอยู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเสริมทัพ นะครับ นั่นเป็นวาระต่อไปของ U23 ทีมนี้แล้วก็ อาจจะมีนักเตะ สายเลือดใหม่ๆขึ้นมาเสริมทัพแน่นอนครับในปีหน้า และน่าจะมีโครงการและเป้าหมาย ในช่วงนี้นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับสำหรับทีมชาติไทยในแต่ละชุด นะครับ เราจะได้ชมทีม U20 แข่งก่อน นะครับตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมพยายามพูดในมุมกว้างให้ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านได้ทราบว่า สภาวะการนะ ทีมชาติไทยทุกชุดของเราเป็นอย่างไรตอนนี้ นะครับให้เราเห็นภาพ เพราะองค์รวมต่างๆจาก U17 U20 U23 ไปถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย มันขาดตอนไม่ได้ครับ มันเป็นวัฏจักรเดียวกันมันเป็นอะไรที่ต้องเกื้อหนุนกัน เพราะว่าทุกปีนักเตะจะต้องเลื่อนระดับขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ 2-3 ปีเลื่อนขึ้นไปชั้นหนึ่ง 2-3 ปีเลื่อนขึ้นไปชั้นหนึ่ง และเราจะมี นักเตะดาวรุ่งเข้ามาเสริมทัพเรื่อยๆนะครับ บางตัวก็อาจจะฝีเท้าตกลง บางตัวก็อาจจะมีฝีเท้าคงที่หรือดีขึ้น ตรงนี้เราต้องติดตามดูกันไปเรื่อยๆเพราะว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยอย่างทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ กว่าเขาจะไปฟุตบอลโลกได้เนี่ย เขาผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ แล้วทุกวันนี้นะครับเขายืนอยู่ในอันดับท็อป 20 ของโลกเนี่ย ถือว่าแข็งแกร่งมาก นะครับ เขาทำผลงานมาหลายปีครับ เช่นเดียวกันกับตอนนี้เนี่ย ทีมชาติไทยเราทุกชุดเนี่ยเริ่มก้าวย่างอย่างมั่นคงแล้ว นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องจับตาดูนะครับทีมชาติไทยชุดเล็กเราด้วย แน่นอนครับผมโฟกัสทีมชุดใหญ่อยู่แล้ว นะครับในช่วงเวลาที่ทีมชุดใหญ่รวมทีมเนี่ย ผมจะเน้นเรื่องทีมชุดใหญ่ นะครับแต่ในระยะนี้เนี่ย มีสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับเกี่ยวกับทีมเยาวชนของเรา ซึ่ง เป็นการสร้างทีม ที่เอาจริงเอาจัง เอาจริงเอาจังในที่นี้ผมหมายความว่าที่ผ่านมาเราก็จริงเอาจังมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น U16 U17 U20 เราเอาจริงเอาจังมาทุกรุ่น แต่ครั้งนี้เนี่ย ผมเห็นการเอาจริงเอาจังถึงขั้นที่จะไปตั้งเป้าที่ไปฟุตบอลโลกกันทุกชุดเลย ตรงนี้แหละครับ มันเป็นการเอาจริงเอาจังที่เอาจริงจริงๆอะนะครับที่ผมเห็นในครั้งนี้ นะครับเราก็ดูผลงานทีม U20 แล้วกัน นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับทัวร์นาเมนต์ที่2นะฮะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ที่โค้ชมาซาดะอิชิกลับมาเนี่ยจะรวมทีมแล้วก็ทำการแข่งขันฟีฟ่าเดย์เนี่ย ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมครับ ผมชื่นชมมาตั้งแต่ หลายวันที่แล้วครับคลิปหลายวันที่แล้วเนี่ย ผมชื่นชมวิสัยทัศน์ของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จัดให้เราเนี่ย จัดนัดเหย้านะฮะพบกับทีมชาติปานามา ทีมแรงกิ้งอันดับที่ 43 ของโลกนะครับ ปานามาเนี่ยอยู่ใต้ตุรกีแค่อันดับเดียวนะตุรกีอยู่อันดับ 42 นะฮะ เราจะเห็นว่าอันดับของปานามาเนี่ยไม่ธรรมดา และปานามาอยู่เหนือคอสตาริกาด้วย นะครับอยู่เหนือทีมชาติได้หลายทีมเนี่ย ที่เป็นทีม top ระดับโลกนะ ที่ถือว่าเป็นทีมแข็งแกร่งระดับโลกนะเพราะฉะนั้นปานามาไม่ใช่ทีมธรรมดาครับ ที่จะมาเจอเราเนี่ย แต่เขาต้องบินข้ามโลกมาเจอเรา นะครับที่ราชมังคลา ตรงนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่ง นะครับสำหรับโค้ชมาซาดะอิชิ และเราอาจจะเห็นการเสริมทัพ นะครับอย่างจูดเบล อีริกคาว เราอาจจะเห็นนะครับ เราอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในทีมชาติไทยเกิดขึ้น ในครั้งนี้นะครับที่จะเจอกับปานามาเนี่ยเป็นแมตช์ที่น่าดูอย่างยิ่ง ชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือการวางแผนที่ละเอียด ละเอียดยังไงฮะ เอาทีม ranking ระดับสูงขนาดนี้บินมาเล่นที่ไทยได้ นะครับแล้วไทยเองเนี่ยผมคิดว่าโค้ชมาซาดะอิชิจะต้องรับลูกเรื่องนี้ จะต้องรู้นะครับว่าจะเก็บคะแนนยังไง กับปานามาทีม ranking ระดับ 43 และในนัดเยือนเนี่ยเราจะไปเยือนเวียดนามซึ่งเวียดนามนะครับเขาก็ happy เราอันดับ 101 เขาอันดับ 116 ครับ อาจจะต่ำกว่าเราหน่อย แต่ผมคิดว่าการไปเยือนเวียดนามเนี่ยก็ชาญฉลาดอีก คือเราไปเยือนไม่ต้องไปไกลครับ นะครับบินไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วเวียดนาม และนักเตะเราเนี่ยนะครับแมตช์ที่2เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะ drop นะครับ แมตช์แรกเนี่ยเจอปานามาเนี่ยถูกต้องแล้วครับที่บ้านเรา หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมคิดว่า โค้ชอิชิเนี่ยจะสามารถรับแผนงานนี้ได้ และสามารถสร้างผลงานในการเก็บ ranking ได้ดีพอสมควร ไม่ว่าผลจะออกมายังไงครับแต่ผมคิดว่าการวางหมากครั้งนี้ของ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย ผมว่ายอดเยี่ยมมาก รอบคอบ นะครับชื่นชมเลยนะครับ คือเราไปแข่งกับเวียดนามเวียดนามก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าช่วงนี้เขาต้องการกระตุ้นฟุตบอลภายในเขา แล้วเขายังมีโอกาสได้แข่งกับทีม ranking สูงกว่าเขาคือไทย นะครับเขาก็กะเก็บไทยเหมือนกันนะ ในการเก็บคะแนนของเขานะครับ เราเองก็ไม่ประมาท ฟุตบอลมีแพ้มีชนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ระหว่างไทยกับปานามา แล้วก็นัดที่เราจะไปเยือนเวียดนามเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ และผมคิดว่านะดีกรีในการน่าดู ไทยปานามาที่ราชมังคลา แล้วก็ไทยกับเวียดนามที่เวียดนามเนี่ยเป็นแมตช์ที่น่าดูถึง2แมตช์ครับ เป็นแมตช์ระดับเกรด A เลยสำหรับผมนะ คือฟังแล้วไม่น่าเบื่อนะ มันไม่เซ็งอะ ฟังชื่อทีมแล้ว น่าดูนะ น่าดูผมคิดว่างั้นนะครับ คือมันลงตัวทุกอย่างอันนี้น่าชื่นชมสำหรับแผนงานของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับ นี่คือทัวร์นาเมนต์นะครับ U20 นะครับ กับทัวร์นาเมนต์ นะครับในการแข่งขัน FIFA Day นะฮะอย่าว่าทัวร์นาเมนต์เลยฮะเป็นนัด อุ่นเครื่อง ที่มีผลต่อคะแนน FIFA Ranking ของเรานะฮะ อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราจะเห็นในระยะเวลาอันใกล้ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะผมจะมาพูดเรื่องรายละเอียด นะที่ละเอียดขึ้น อันนี้พูดวงกว้างมุมกว้างให้ท่านได้มองเห็นภาพรวมตอนนี้ เพราะว่าอาจจะมีหลายๆท่านที่อาจจะยังสับสนอยู่ว่าทัวร์นาเมนต์ตอนนี้มันเยอะเหลือเกิน นะครับหวังว่าเราจะค่อยๆเข้าใจไปด้วยกันนะครับ ผมจะค่อยๆให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ อาจจะลงรายละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับทัวร์นาเมนต์ ของทีมชาติไทยทุกชุดนะครับในระยะนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็น U17 U20 นะครับแล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ช่วงนี้ทัวร์นาเมนต์เยอะมากครับ เราก็ค่อยฟังกันไปแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง